ปาล์มครับ จากที่เดิม พี พี ที วี เนี่ย ปาล์มก็ถือว่าอยู่ในอยู่ใน ระดับแนวหน้า หัวแถว
ผมดูเขาประจำ
ผมก็ดูใครๆก็ดู
สามสิบหก
นี่
กลับมาช่องฟีดไม่ได้หนึ่งตับเลยนะพี่
แต่สุดท้าย ปาล์มเลือก เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ครับมันมันเกิดอะไรขึ้น
หนูว่ามันที่นี่มันเป็นตัวของหนูเองมากกว่าค่ะ
อืม
คือจริงๆตรงนั้นอ่ะต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้โอกาสแล้วพอเราขยับมาทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่กล้าทำหรือเราทำไม่ได้อะค่ะ Main Stand ใครๆก็บอกว่ามันยากอ่ะมันแบบทุกคนถามหนูว่า พูดกับเขารู้เรื่องเหรอหนูเลยรู้สึกว่า คนเรามันจะคุยอะไรกันยากขนาดนั้นวะ
อ่า
ก็อยากลอง
อือหือ
แล้วก็พอได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วเราก็สนุกมากในทุกๆวัน
อะไรอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันโอ้โห ว้าวมาก
หนูรู้สึกว้าวทีมงานมากมากๆนะคือพอเข้ามาแล้วเห็นทุกคนแบบ อายุยังไม่เท่าไหร่เลยอ่ะคือเราทำงานในองค์กรใหญ่ๆที่มันต้องมันต้องเอาอายุมามาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ว่าคุณต้องเคารพเขาคุณต้องฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือแบบน้องๆอายุยี่สิบ
อืม
สิบกว่าแต่เขาแบบเก่งกว่าเรามาก
อืม
เราได้เห็นอะไรแล้วแบบแม่งโคตรว้าวเลย
ผมโยนไปหา พี่ชายผมหน่อยนะฮะพี่แจ็คครับ
ฮะผมเหรอฮะ
ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ยังอยู่ฮะยังอยู่
อ๋อยังอยู่ฮะ
พี่แจ็คเนี่ย มุมมองผมคือ อารมณ์ดีนะฮะเป็นเป็นมีความสนุกสนานเหมือน เป็น ตัวที่เข้าไปแล้วสร้างสีสันให้กับ รายการนั้นๆมันไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามแต่
ครับ
แต่ส่วนใหญ่อะพี่แจ็ค เราพูดตรงๆว่า
อืม
เราเหมือนไป ไปเป็นตัวรองเขา
อ่าฮะ
ไปเป็นปากสองไปเป็นแค่ ผงชูรส
อืม
ให้กับรายการนั้นมองสถานะตัวเองยังไงก่อนแล้วอยากจะก้าวข้ามเอ้ยกูไม่อยากตลกแล้วมันเคยมีบ้างไหมหรือยังไง
คือถามว่า เคยไม่อยากตลกแล้วไหมมันมันคงมีบ้างในในในแง่ของการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะเพราะ
อืม ครับ
ในวันวันหนึ่งมันคงไม่ใช่ อารมณ์ดีตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อ่าโอเคโอเค
โดยบรรทัดฐานแล้วเนี่ย คือผมจะเริ่มจากการทำงานด้วยความสนุกก่อน
อืม
คือถ้าผมสนุกผมอยากทำผมทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ทุกสิ่งที่ผมทำนั่นคือผมเลือกมาแล้ว
อืมฮึ
ว่าผมจะเป็นตัวเองของผมแบบนี้โดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนจะมองว่ามันคือหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ผมจะมองตัวเองว่า
อืมอืม
ผมคือน้ำจิ้มอีกรสชาติหนึ่งที่ ที่เข้าไปเติมให้อาหารในมื้อนั้นๆเนี่ยมันมันมีรสชาติมากขึ้นซึ่ง ผมโอเคผมมีความสุขกับการที่คอย support อีกคนนึงคอยส่งอีกคนนึงคอยตบอีกคนนึงคอยกระชากอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
ผมก็เลยรู้สึก happy กับตรงนี้นะ
เช่นเดียวกับกับบ้านหลังนี้นะพี่แจ๊ค
แน่นอนนี่แน่นอนนี่แน่นอนนี่
อ่าอ่าอ่าฮะแต่อันนี้บอกเลยนะครับว่าพอได้พี่แจ๊คเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่แกบอกนะว่า เออผมก็รู้สึกว่ามันดูมันดูมันดูอร่อยขึ้นอ่ะเออมันดูกลมกล่อมขึ้น
อืมขอบคุณมากฮะ
มีน้ำจิ้มแบบแซ่บ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เออบางทีมันก็อาจจะอาจจะเปลี่ยนรสได้บ้างแล้วมันก็เออน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาหารที่หลายๆคนอาจอยากลองดูอ่ะ
ครับ
นะครับประมาณนั้น คุณจักริดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ชาร์จเอาไว้เหมือนเราเสียบปลั๊กเลยนะ
เหมือนชาร์จเอาไว้ สวัสดีครับ
วันนี้ชื่ออะไรดีคะ
ตอนนี้ต้องเรียกพี่เขาว่าคุณจัก
ฟราฟาบริซิโอ
ฟาบริซิโอโรมาธนากไลแม่มาแล้วก่อนแล้วกันฮะ
คุณจักริด โอ้โหมัน ตอนแรกเนี่ยวันที่เพื่อนผมโทรไปหาคุณนะผมอยู่ในห้องนั้นด้วย
ตอนนั้นผมกินข้าวหน้าเป็ดอยู่
เขามาเฉลยทีหลังว่าเขาโทรผิดเบอร์
ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้
โทรหาใครวันนั้นโทรหาใคร
ไม่จะคุบอกจะจะขอเบอร์ไอเบียร์ บอกว่าเฮ้ยไอไอต้องเอออยากได้เบียร์มาทำงานด้วยที่เมนสแตน
พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้
ไอ
พี่โทนไม่เอา เราอย่าทำอย่างนี้
ผมผมผมพูดอะไรวันนั้น
วันนั้นพี่ทักมาหาผมบอกว่าอยากได้คนทำโปรดิวเซอร์ ผมก็บอกว่า แยบไปเล่นๆเอาผมไหมล่ะ แล้วเขาบอกว่าเอาเบอร์มาเดี๋ยวโทรไปคุยผมก็เลยแบบว่าเอ้ย ก็คิดในใจนะว่าแบบกูจะทำได้เหรอวะเพราะว่าผมไม่ผมไม่เคยทำงานกีฬาแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมีบางอย่างในในในงานกีฬาที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้อย่างเช่นแบบที่ผมทำทุกวันนี้ ซึ่งมัน ผมคิดว่าผมมาเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างคนที่ไม่ดูกีฬา แล้วดูเผินๆแล้วมาดูผมเนี่ยเขาก็จะรู้จักกีฬา ในเริ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกอย่างนั้นมากกว่า
ต้องต้องปรับตัวไหมครับ
ไม่
ปรับตัวไม่เลย
หมายถึงกับเพื่อนร่วมงานอ่ะต้องต้อง
จริงๆคำถามนี้มันมันต้องถามตัวเองนะถามเรา ว่าเอ้ยมีคนแบบนี้เข้ามาเราต้องปรับตัวหรือเปล่า
นี่ผมจะบอกว่าผมเนี่ยดูตั้งแต่สมัยที่นี่ไอดอลผมเลยพี่ชายผมคนนี้
เฮ้ย ต้องไม่เอาอย่าพูด ไม่เอาต้อง
นี่เรื่องเรื่องผู้หญิงเนี่ยไอดอล
เรื่องงานดิ
เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน
เรื่องงานก่อน
ผมดูสมัยที่พี่แจ็คเริ่มทำ Heart of Gold
แล้ว
ก็ผมได้ยินเสียงพี่กบผ่านจากการพากย์บอลมาหลาย ๆ หลาย ๆ ช่วงตั้งแต่สมัยโอ้ปี สองพัน อะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่โทนก็ทำกับก้าวกับเน่เขาคู่กัน ผมตามอยู่
ขอบคุณมากครับจักริดโอ้ผมติดตามอยู่นะข่าวจักริดเนี่ย กดไลค์กดแชร์ตลอด
ยังไงก็ฝากช่วยคิดชื่อให้ผมหน่อยนะฮะ <laughs> ผมคิดชื่อไม่ออกแล้ว